สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งกับ ยี่สิบแปดHB News ข่าวจริง เสียงจริง ลงพื้นที่จริง และวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดภารกิจสุดเข้มของผู้นำเหล่าทัพไทย ที่ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อให้กำลังใจทหารแนวหน้าแบบถึงที่ วันพฤหัสบดีที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันสำคัญอีกวันหนึ่งของกองทัพไทย พลเอกอุกฤษฎ์ บุญตานนท์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด พร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่ความรับผิดชอบของกองกำลังสุรนารี จังหวัดสุรินทร์ จุดแรกที่ท่านลงไป คือ ฐานปฏิบัติการช่องบก ณ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่ชายแดนที่เต็มไปด้วยภารกิจสำคัญของกองทัพไทย ที่นี่ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้ตรวจเยี่ยมความคืบหน้าการก่อสร้างยุทธวิธี และเส้นทางผิวจราจร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนกำลังพล การลำเลียงยุทโธปกรณ์ และการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่แนวชายแดน ทุกก้าวที่ท่านเดิน คือการลงไปเห็นของจริง ทุกคำที่พูด คือพลังใจให้ทหารผู้เสียสละแนวหน้า จากนั้นพลเอกอุกฤษฎ์ได้เดินทางต่อไปยังกองพันปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ กรมการสื่อสารทหาร เพื่อรับฟังภารกิจสำคัญในการดำเนินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งเชิงรับและเชิงรุก ที่นี่คือแนวรบแห่งยุคใหม่ ไม่มีเสียงปืน แต่คือสงครามของข้อมูล ข่าวกรอง และสัญญาณคลื่นที่ซ่อนอยู่ในอากาศ ทุกคลื่นความถี่ที่ปลอดภัย คือความมั่นคงของประเทศ และหน่วยนี้เองคือหนึ่งในด่านสำคัญ ที่ทำให้กองทัพไทยพร้อมรับมือกับทุกภัยคุกคามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากนั้นพลเอกอุกฤษฎ์ได้เดินทางต่อไปยังฐานปฏิบัติการช่องอานม้า ยังคงอยู่ในพื้นที่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ที่นี่ท่านได้พบปะและให้กำลังใจกำลังพล ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง อดทน และเสียสละ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้เจ้าหน้าที่แนวหน้า ที่ยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไทย ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งเกินร้อย คำกล่าวของผู้บัญชาการทหารสูงสุด การตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพื่อดูงาน แต่เพื่อขอบคุณความเสียสละของทุกคน ความร่วมแรงร่วมใจคือพลังสำคัญในการปกป้องอธิปไตยของชาติ การลงพื้นที่ครั้งนี้คือเครื่องยืนยันว่ากองทัพไทยไม่เคยหยุดพัฒนา ไม่เคยหยุดเสริมศักยภาพ เพื่อให้ชายแดนไทยกัมพูชามีความมั่นคงและปลอดภัยอย่างยั่งยืน และที่สำคัญ เพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าทุกตารางนิ้วของผืนแผ่นดินไทย มีคนของเรายืนเฝ้าอย่างภาคภูมิ วันนี้เราได้เห็นความทุ่มเทของเหล่าทหารผู้กล้า และได้เห็นหัวใจแห่งความเป็นหนึ่งเดียว ที่ทำให้กองทัพไทยแข็งแกร่งยิ่งกว่าเกราะเหล็กใดๆเลย และคุณผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ยี่สิบแปด HB News ของเราไว้เลยครับ เพราะเราจะพาคุณผู้ชมไปทุกพื้นที่จริง ทุกเหตุการณ์จริง และตอนนี้คุณผู้ชมสามารถกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนช่องของเราได้แล้วนะครับ การสนับสนุนเล็กๆของคุณ คือพลังใหญ่ที่ทำให้ทีมงานเรามีกำลังใจทำคอนเทนต์ข่าวเจาะลึกมันๆแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆ ยี่สิบแปด HB News สวัสดีครับ